สวัสดีครับผมแจ็คกี้เป็นกันเองครับ ตอนนี้เราไปอยู่กันที่ สถานีรถไฟฟ้า MRT ที่สถานี ศูนย์สิริกิติ์ ขอไปครับศูนย์สิริกิติ์นะครับวันนี้เราจะพาไปดูที่แห่งใหม่นี่เลยครับ นี่ เป็น ศูนย์สิริกิติ์แห่งใหม่นะครับ ใช่ครับก็ที่ใช้งานเมื่อวันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมาก็เปิดแล้วนะครับ และวันนี้นะครับผมจะไป สำรวจนะครับ ว่าภายในนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับติดตามได้เลยนะครับ เอาละครับตอนนี้ เราอยู่ โถงหน้าศูนย์สิริกิติ์นะครับนี่ ครับเป็นหน้าประตูนี้นะครับ ตอนนี้ กำลังเดินไปเดินมาอยู่นะครับก็ พากันดูว่าที่ไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะครับตอนนี้เราไปถึงอยู่ที่จุด หน้าเวทีฮอ1 2 3 4ตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้คือจุดประชาสัมพันธ์แล้วก็มีลิฟต์ด้วยนะครับ นี่ ตอนนี้กำลัง ต่อเติมตกแต่งนะครับ จุดตรงนู้นนะครับเดี๋ยวให้ซูมดู ที่เป็นร้านอาหารนะครับ อาหารตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรถ้าใครรู้แล้วก็บอกได้เลยนะครับ นะ อันนี้นะครับ นี่ทำตกแต่งนี่สีทองสวยงามนะครับ แล้วก็มีบันไดเลื่อนอยู่ชั้นล่าง แล้วก็มีบันได ชั้นบนนี่นะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสำรวจต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับหลังจากที่ ดูสำรวจชั้น G ไปเรียบร้อยแล้วครับต่อไปจะไปลงชั้น LM นะครับว่าจะดู ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ นี่คือชั้น LM นะครับนี่ ชั้น LM เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือ ที่จะเกิดขึ้นก็คือร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็เร็วๆนี้นี่แหละครับจะเปิดให้บริการ นะครับ นี่ครับนี่เป็นร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง นะครับ นี่ ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ เห็นว่ามีร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งต้องเข้าไปดูว่าคือร้านอะไรนะครับ นี่จะเป็นร้านบิ๊กซีมินินะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นร้านยา นะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ตรงนู้นก็เป็นเซเว่นนะครับ นี่ เดี๋ยวจะพาดูชั้นล่างชั้นต่อไปนะครับ เอาละครับหลังจากที่ดูชั้น LM เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะไปลงชั้น LG นะครับ นี่ครับคือชั้น LG นะครับ นี่ หอที่5 6 7 และ 8 ตรงนู่นนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นร้านค้าร้านอาหารนะครับ ก็ครบหมดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าที่ชั้นไปดูเมื่อกี้เนี่ยครับเป็นชั้น LM นะครับ เป็นนี่ร้าน Big C มินินะครับ นี่เลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพากันไปเดินดูนะครับ ตรงนี้นะครับเขากำลังทำ ปรับปรุงนิดนึงเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ นี่ก็เป็น KFC ตรงนี้นะครับ ก็ศูนย์เศรษฐกิจแห่งใหม่นี้มีครบหมดนะครับ ทั้งเวทีร้านอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็มีร้านขายยานี่ร้านแว่นท็อปเจริญนะครับ แล้วก็มีร้านหนังสือด้วยนะครับ นี่ ร้านเบอร์เกอร์ก็มีครับ ก็ครบหมดนั่นแหละ นะครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมได้ไปดูสำรวจศูนย์เศรษฐกิจแห่งใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าชั้น1ชั้น2ที่บน ชั้นบนนี้ไปไม่ได้เพราะว่ามีกิจกรรม สัมมนานะครับ ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ และครั้งหน้าจะไปที่ไหนอย่างไรในเช็คกี้เป็นกันเองนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ก็ไม่พลาดที่มีคลิปใหม่ๆก่อนใครครับ และนี่คือ เช็คกี้เป็นกันเองก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ